กี่โมเลกุล เอาอีกแล้วคนนำด้วยหนึ่งนี่แหละ บอกพ่อหนูนี่แหละบอกเอาใหม่กี่โมเลกุล 6.02 คูณ จริงๆนี่หมายถึงครูหมายถึง1โมลนะลูกครูหมายถึง1โมล นี่ครูเอาสาร1โมลหมดเข้าใจไหมลูกกี่ลิตร 22.4 กี่โมลอะตอม เท่าไหร่นะ11กี่อะตอม11คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง23คำที่ผิดตลอดเวลากี่โมเลกุล 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง23กี่โมเลกุล1เข้าใจไหมลูกนั่นจะหลุดตัวนั้นอยู่ตลอดเวลาอันนี้หมายถึงสาร1โมลนะคุณถ้าสาร2โมลค่านี้2เท่า แทนที่หนัก44กลายเป็นหนัก88ถูกไหมลูกนี่คือหมายถึง1โมลเพราะเราสามารถเทียบบัญญัติยางได้เลยนะตอนนี้ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงอย่างสมมติเดี๋ยวครูถอยตรงนี้นิดนึงนะลูก อย่างตรงนี้พอนักเรียนทราบความสัมพันธ์ นักเรียนเทียบบัญญัติยางได้1โมลโมเลกุลเท่านี้โมเลกุลถ้า2ล่ะนั่นก็เทียบบัญญัติยางได้หรือเขาถามว่ากี่กรัม สารเท่านี้กรัมมีกี่โมลอะตอมเรารู้ว่า44กรัมมีเท่านี้โมลอะตอมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ล่ะ จะกี่โมลอะตอมมันสามารถเทียบบัญญัติยางได้หมด ถูกไหมแต่ครูบอกว่าวิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำสิ่งที่เขาให้มาเป็นโมลสิ เพราะนักเรียนรู้ว่า1โมลเนี่ยเท่านี้2โมล2คูณเลย เหมือนนักเรียน1คนหนัก50กิโล นักเรียน2คนหนัก100ถูกไหมลูก นึกหมายถึงว่าคนหนึ่งหนัก50กิโลนะ2คนก็หนัก100แล้วครูบอกว่า1โมลหนักเท่านี้2ก็2คูณ3ก็3คูณ4ก็4คูณเท่านั้นเพราะเราต้องทำเป็นโมลก่อนมันจะได้ดูง่ายมาดูว่าการทำหน่วยเป็นโมล สมมุติว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขาให้88กรัมนักเรียนตอบสิลูกกี่โมล2นักเรียนหารด้วยน้ำหนักของมัน กรัมหารกรัมของมันเลยอ๋อมัน2เท่า2โมล ถูกไหมกรัม หารด้วยน้ำหนักของมันแต่โมลอะตอมไม่มีหน่วยนะถูกไหม2เท่า เสร็จแล้วถ้าเขาให้มา22กรัมนักเรียนเห็นเลยว่ามันครึ่งหนึ่งเองถูกไหม นักเรียนหารด้วยอะไรก็หารด้วย44กรัมหารด้วยกรัมของมันกรัมหารด้วยกรัมของมัน ถูกไหมแล้วถ้าเขาบอกว่าดูตรงนี้ก๊าซคาร์บอนไซด์ 44.8 ลิตรกูเลขง่ายๆนะกี่โมลตอบเลยลูก2หนูหารด้วยอะไรก็หนูหารด้วย 22.4 อ๋อ2เท่าดูว่ากี่เท่าเฉยๆอ๋อ2โมลเพราะลิตร หนูก็หารด้วยลิตรของมัน ถูกไหมลูกบาศก์เดซิเมตรครูเรียกลิตรกันแล้วกันน่าจะได้เร็ว นะเพราะฉะนั้นกรัมหนูก็หารกรัมของมันลิตรก็หารลิตรของมันและลิตรมันใช้เลขนี้ตลอดแต่กรัมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่สาร และถ้าเขาให้คาร์บอนไซด์ตอบสิลูกอันนี้นักเรียนรู้ 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล โมเลกุลนะกี่โมลตอบสิลูก ครึ่งโมล ถูกไหม 6.02 คูณ 10 23มันคือ1โมลนี่ครึ่งโมลนั่นหารด้วยแล้วก็หารด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เห็นไหมลูก ดูซิมันกี่เท่า ถูกไหมลูกถ้ากรัมหนูหารด้วยกรัมของมันถ้าลิตรหนูหารด้วยลิตรของมันถ้าโมเลกุลหนูหารด้วยโมเลกุลของมัน แต่ถ้าเป็นอะตอมอันนี้คาร์บอนไซด์นะลูกคาร์บอนไซด์ ถ้าเขาพูดว่า 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมหนูก็ต้องหารด้วยอะตอม ถูกไหมลูก กรัมหารด้วยกรัมลิตรหารด้วยลิตรโมเลกุลหารด้วยโมเลกุลว่ากี่เท่ากี่เท่ากี่เท่ามันจะได้โมลออกมา อะตอมไหนตอบซิตัวนี้กี่อะตอมลูก3เฉยๆไม่ได้ คูณไม่ใช่3โมลอะตอมนะ3คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ถูกไหมลูกไม่ใช่โมลอะตอมหนูหารปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็นโมลหมดเลย รู้เรื่องไหมคะกรัมหารกรัม ลิตรหารลิตรโมเลกุลก็หารของโมเลกุลอะตอมหารอะตอมว่ากี่เท่าหนูก็จะได้โมลออกมาแล้วถ้า1โมลมีค่าเท่าไหร่ เท่านั้นโมลก็โมลเข้าไปคูณ รู้เรื่องไหมลูกเข้าใจไหมนักเรียนดูตรงนี้ลูก นี่คือหน่วยง่ายๆเนี่ยการทำเป็นโมลถ้าเขาให้เป็นกรัมหนูหารด้วยน้ำหนักของมัน ถูกไหมถ้า dm กำลัง3เป็นลิตรหนูหารด้วย 22.4 ตลอดกาล มวลโมเลกุลครูไม่รู้ว่าแต่ละตัวหนักเท่าไหร่ครูก็ใส่คำว่ามวลโมเลกุล แต่ถ้าเขาให้มันปริมาตรปั๊บนั่นหาร 22.4 ถ้าปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนหน่วยนะ 22,400 มันคืออันเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมลูก แล้วถ้าโมเลกุลหนูหารด้วยโมเลกุล แต่ถ้าอะตอมเห็นไหมลูกหนูเอาเลขที่ห้อยก่อนแล้วคูณตัวนี้เมื่อกี้เห็นไหมอะตอมก็หารด้วยอะตอมกรัมหารกรัมลิตรหารลิตรลูกบาศก์เซนหารลูกบาศก์เซนมันก็คือหน่วยโมลหมดเลยถูกไหมเอาละเราฝึกทำเป็นโมลก่อนด่วนเลยนะลูก ข้อที่หนึ่งหนูลองทำเป็นโมลสิลูกเขาให้มาเป็นกรัม ใส่เร็วนะเราจะขึ้นเลือกโจทย์แล้วนะหนูใส่เป็นเศษส่วนไว้ลูกครูอยากได้เห็นเป็นเศษส่วนไหม295 กรัมนักเรียนต้องหารด้วยตอบสิ ใครได้แล้วน้ำหนักตัวนี้59ใช่ไหมลูก หนูได้กี่โมลคะ5 โมล เอาละการทำเป็นโมลง่ายกรัมหนูหารด้วยกรัมนี่ฮะ กรัมเท่าไหร่หนูหารด้วยกรัมเลย ข้อที่2นี่หน้า20แล้วนะลูก ข้อที่2โซเดียมซัลเฟต284 กรัมหนูต้องทำให้ทันก่อนนะหารด้วย 100เท่าไหร่ลูกหนูบวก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 น้ำหนักถ้าไม่รู้เปิดดูข้างหลังเท่าไหร่142ดีมากได้กี่โมลลูก2โมลโอเค ทำเป็นโมลก่อนฝึกง่ายๆก่อนข้อที่3ตอบสิลูกอันนี้ 5.6 ลิตรหนูหารด้วย 22.4 หารด้วย 22.4 นักเรียนได้คำตอบคือ 0.25 โมล ถูกไหม ถัดไปก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ลิตรอีกแล้ว 67.2 ลิตรลิตรลูกหนูหารด้วยปริมาตรที่เป็นลิตรหารด้วย 22.4 ตลอดนะอันนี้ถูกไหมลูกขอแค่เป็นก๊าซนั่นได้กี่โมลลูก3โมล ทำเป็นโมลให้ได้ก่อนโมลคือหัวใจเลยฮะลิตรหนูก็ได้แล้วลูกบาศก์เซนบ้างลูกลูกบาศก์เซนตอบซิตัวแรก 11,200 จริงๆนักเรียนเห็นปั๊บตอบได้แล้วครูบอกว่าหารด้วยตอบซิลูก 22,400 ได้กี่โมลลูก 0.5 โมลได้แล้ว ถัดไปก็ลูกบาศก์เซนอีกแล้วก็หารด้วยลูกบาศก์เซนเลย 44,800 หนูหารด้วย 22,400 เลขเดิมตลอดถูกไหมลูกอันนี้หนูหารได้2โมลจบละ ทันไหมลูกทันไหมได้อยู่แล้วนั่นเองได้อยู่แล้วต่อไปโมเลกุลหารได้ถูกนะโมเลกุล โมเลกุลหนูก็หารด้วยโมเลกุลซิเดี๋ยวมันก็ได้โมลแล้ว 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลหนูหารด้วยโมเลกุลใช้เลขเดิมตลอดเลยเร็ว 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หนูได้แล้วครึ่งโมลจุด5ถูกไหมลูก นะต่อไปตัวนี้ มัน 1.2 คูณเป็น 12 ก็แล้วกันนะกำลังจะได้เป็น 23 นะลูก นะครูแก้ตัวนี้ครูเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้จะได้กำลังเป็น 23 12.04 คูณ 10 ยกกำลัง 23 คูณเป็น 12 นะกำลังครูจะได้ลงมา หารด้วยโมเลกุลย่อมหารด้วยโมเลกุลซึ่งเป็นเลขนี้ตลอด 6.02 คูณ 10 โมเลกุลง่ายลูกเลขนี้ตลอด หนูก็จะได้กี่โมลคะ2โมล ถูกไหมลูก2โมลนะถัดไปการทำเป็นโมลไม่ยากอะตอมลูกหนูหารด้วยอะตอมนะ ครูทำเป็น30ก็แล้วกันนะกำลังจะได้เป็น23ไงลูกกำลังจะได้สวยๆหน่อยนะ 30.1 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมครูเปลี่ยนเป็น30 หารด้วยอะตอมนะลูก5 5เลยจบเลยใช่ไหม ไม่ใช่โมลอะตอมนะครูพูดอะตอมนะลูกถูกไหม5คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ถูกไหม5 6 เท่าไหร่ลูก30 30 ตัด 30 ก็ได้1 1โมล ได้ไหมลูก นะเอาหยาบๆเศษๆนิดนึงไม่ต้องเอา ต่อไปนี่อะตอมอีกแล้วหนูก็หารด้วยอะตอมแต่หนูต้องนับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมหารด้วยตอบสิลูกอะตอมอะตอมหนูต้องนับอะตอมอะตอมอะตอมของมันตัวนี้เท่าไหร่ลูกกี่ตัว 10 10 คูณอะตอมนะลูกไม่ใช่โมลอะตอมโมลอะตอมจะไม่มี 6.02 ถูกไหมหนูก็10 10 ตัวนะเห็นไหมลูก 10 คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นี่ตัดนี่1ส่วน 10 ก็คือ 0.1 โมลได้ไหมลูก เพราะถ้าหนูทำเป็นโมลได้อ้าวต่อไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง โมลอะตอมเมื่อกี้มันอะตอมเฉยๆนะโมลอะตอมนักเรียนแบเรียมไนเตรตต้องเขียนเองแบเรียม B อะไรแล้ว BA ไนเตรต NO3 แบเรียมอยู่หมู่อะไร หมู่2หนูไขว้เลยมาลูก2ถูกไหม โอเคนะ พอพูดโมลอะตอมโมลคือหน่วยใหญ่แล้ว27โมลอะตอมหนูก็ต้องหาตัวนี้โมลอะตอมเข้าไปหารกรัมหารกรัมลิตรหารลิตรอะตอมหารอะตอมว่ามันกี่เท่าถูกไหมโมลอะตอมก็ต้องหารโมลอะตอมกี่โมลอะตอมลูก ไม่ใช่อย่าไปคิดไอออนนะอะตอมนะลูกได้เท่าไหร่ ข้างในเท่าไหร่ลูก4 4 2 8 8กับ1เป็น9ได้เท่าไหร่คะ3โมลอะตอม3โมลโมเลกุล ถูกไหมลูก ดูออกไหมต่อไปตัวนี้โมลอะตอมอีกแล้วหนูต้องเขียนสูตรให้เป็นก่อนไอออนก็ Fe 3 ไนเตรต ถูกหรือผิดลูก ผิดถูกหรือผิดผิดไขว้3 T ไขว้3ถูกไหมลูกพอเขาพูดโมลอะตอมหนูก็26หารเขาบอก26โมลอะตอมดูซิว่ามันกี่เท่าถูกไหม โมลอะตอมเท่าไหร่อะลูกหารด้วยอะไร เท่าไหร่นะ13ถูกไหมตรงนี้4เห็นไหมลูก4 3 12กับ1เป็น13หนูได้เท่าไหร่ลูก2โมล ได้ไหมเพราะพอทำเป็นโมลเป็นปุ๊บนักเรียนก็บอกว่าโอเคทีนี้เปลี่ยนหน่วยได้แล้ว เปลี่ยนหน่วยได้แล้วมาดูตรงนี้ก่อนดูที่ตรงนี้ก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงใจเย็นนะบอกหนูจะเอาเต็ม <laughs> นะเอาตรงนี้ก่อนนะลูกรอน้องมาสินิดนึงอ้าวมาดูตรงนี้ ต่อไปนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นักเรียนจำให้ดีว่า ถ้านักเรียนรู้1โมลเหมือน1โมล12ชิ้น1โหล12ชิ้นอย่างเงี้ย2โหล2คูณ3โหล3คูณไปเลยถ้ารู้โมลโมลคูณเลยฮะอ้าวมานั่งดูตรงนี้มันเป็นความเข้าใจเลยฮะ อ้าวเริ่มดูยังไม่ของนักเรียนยังไม่มีลูกเดี๋ยวครูจะให้เติมทำบนกระดานเพราะครูทำง่ายที่สุดแล้วจะได้เร็วฝึกนิดเดียวเขาถามว่า เขาให้เปลี่ยนหน่วยกลับไปกลับมาเฉยๆ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่านี้กรัมกี่ลิตรที่ ATP พันเท่านี้กรัมนั่นเองเปลี่ยนกรัมที่เขาให้เป็นโมลก่อนถูกไหมลูก กรัมนั่นย่อมหารกรัมของมันตอบเลยนะเพราะครูไม่ได้เอาตัวยากเลยนะฝึกนิดนึงให้มันกลับมาเท่านั้นตอบซิ50หาร 44ได้โมลนิดๆถูกไหมพอดูสิกี่เท่า1เท่านิดๆถูกไหมและถามว่ากี่ลิตรโมลหนึ่งกี่ลิตรตอบสิลูก 22.4 เพราะฉะนั้นโมลกว่าๆก็ต้องเกิน 22.4 จบแล้ว ไม่ต้องไปนั่งไปตัดหน่วยให้มันเสียเวลา ดูออกไหมลูกเสร็จแล้วพอมาดูตรงนี้เท่านี้กรัมอีกแล้วครูก็ทำเป็นโมลกรัมย่อมหารกรัมของมันหารด้วย44แต่เขาถามเป็นโมเลกุลถามว่า1โมลหนัก1โมลกี่โมเลกุลโมเลกุลผิดบ่อยนะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23ถ้าโมลหนึ่งอะเท่านี้นี่มันโมลนิดๆค่าต้องมากขึ้นถูกไหม โมลยังเท่านี้เลยโมลกว่าๆเท่าไหร่คูณเข้าไปมันเป็นการคูณตลอดเข้าไปคูณตลอดเข้าไป เข้าใจไหมลูกต่อไป อันนี้เป็นกรัมอีกแล้ว50 กรัมหารด้วย44โมลนิดๆอีกแล้วถูกไหมลูกแต่ถามกี่อะตอม อะตอมหนูลองใส่สิลูก3คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23แต่ถ้ามีคำว่าโมลด้วยหนูไม่ต้องเอา 6.2 ถูกไหมอันนี้เอาที่มาแต่เมื่อกี้เห็นไหมโมลหนึ่งอะเท่านี้ โมลกว่าๆล่ะคูณเข้าไป มันก็ต้องมากขึ้นถูกไหมลูกถ้ามันไม่ถึงโมลมันก็ต่ำลงแค่นั้นเอง ต่อไปพอมาตรงนี้50 กรัมมันจะถามหน่วยอะไรถามไปถามไป ตรงนี้ถามเฉพาะออกซิเจนนะหนูต้องระวังนะลูกเจาะเฉพาะออกซิเจนนะ อันนี้หนูก็ทำเป็นโมลเหมือนเดิม50 กรัมหารด้วย44เพื่อให้เป็นโมลได้โมลนิดๆถูกไหม คูณด้วยออกซิเจนตอบสิออกซิเจนกี่ตัวลูก2ก็2คูณ ไม่คูณเก่งมาก ไม่โดน ถ้าโมลอะตอมแล้วหนูไม่คูณแล้วนะลูกแต่ถ้าอะตอมหนูคูณเห็นไหมลูกต่างอยู่นิดเดียวไม่ได้ยากเลยอีกนิดนึง แล้วทีนี้จะได้ทำแล้วนั่นบอกอยากทำแล้วเดี๋ยวใจเย็นดูตรงนี้ลิตรลิตรหนูก็ต้องหารด้วยลิตรสิถูกไหมลูก 11.2 บอกอาจารย์เห็นก็รู้แล้วครึ่งโมลไม่เอาครูจะต้องให้รู้ที่มาเวลาสอบมันไม่ได้ออกแบบนี้ นี่ หารด้วย 22.4 หนูรู้เลยครึ่งโมลเห็นไหมลูก ดูซิมันกี่เท่าครึ่งโมลเอง และถามมีกี่กรัมในที่ ATP นะครูพิมพ์ตก กี่กรัมคาร์บอนไซด์หนักกี่กรัมลูก